พี่น้องครับของเหลิมมาลงแล้วครับพี่น้อง
นอนไว้ครับพี่ ก้อนสามบทสามแล้วตัวนี้เทสอง
วันนี้ สมาชิกเราจะมาเยอะนะครับวันนี้ หมอลำวงใหญ่ครับ
คาดว่าสามสิบชีวิต
สามสิบชีวิต
อืม
ล้นเวที
เวทีแตก
เวทีทั้งเทิงก็สิอยู่บ่ได้
ข้างล่างข้างล่าง
สิพัง
ข้างล่างคุณเลยเคลียร์พื้นที่คุณเลยออกบัน
สุดยอดครับ งานเข้า ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆมันงานเข้าเด้
มันโมน้อยแล้วนี่
เอิ้นคนมาเฮ้ย <laughs> เขาเอิ้นคนว่าซั่น
เออ บัดบัดนี้พ่อข่อยถามว่าผู้ใดจ่ายค่าตัวหนูบ่เกี่ยวเด้อพุ่นว่า <laughs> อุ๋งอิ๋งหนูบ่เกี่ยวเด้อว่าค่าตัวบ่
บ่รู้น้ำตี
บ่รู้นำเพิ่นว่า สุดยอดสุดยอด หัวหน้าบ่ทันตื่นอยู่ครับพี่น้อง บอสบ่ทันตื่นอยู่จ้า
ใส่อยู่แล้ว
บรรยากาศสดๆนะ
จานน้อยแหม
ทีมงานหนึ่งไปตลาดยังไม่มาเลยนะครับ วารีเทพ โดจะออกไปได้โด ของเริ่มมาส่งแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห ให้เป็นผู้สาวสริน ช่างย่าย มืออื่นเศร้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสู่ขวัญกินดองแฟนลา เขาแต่งงานแล้ว วันนี้จ่ายค่าแอร์ไปห้าหมื่นกว่านะครับ บ้านใหม่ เฉพาะค่าแอร์ก็ครึ่งแสนแล้วพี่น้อง สู้ต่อไปครับ ไม่ใส่ก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่เสร็จ เสร็จแล้วก็หาเงินใหม่ครับ สู้ต่อไป ไก่ชนละหัวใจไก่ชน บรรยากาศครับ ช่วงสายๆ ตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่งครับ แต่ว่าแดดดีมากเลยวันนี้ ไม่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าสีสวยมากเลยวันนี้ พร้อมกับโด้เขากางเต็นท์แล้วคนถือสองแซวแซวเขาโทรมาบอกโดดนี่ก็ย่างนับตลอดเลยว่าโดดนี่เนาะโอ้
ตัวขาวผมไม่ย่านจะย่านแต่ตัวดำเลยนะ
มันเออเดี๋ยวไม่หน่อยก็เปิดเพลงใส่อีก <laughs> ตื่นสวย เดี๋ยวไม่หน่อยก็เปิดเพลงใส่อีกขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับเตรียมงานแล้วนะครับคิดถึงไอ้แคนไหมฮะคิดถึงไอ้แคนไหมหึถึงไอ้แคนไหมลูกเจ้าน่ะแคนน่ะโดลูกเจ้าได้ปะแคน อันนี้กี่ บี ที ยู ฮะ สองหมื่นบ่สองหมื่นสี่บ่ เออ เพราะว่าข้อยสั่งไปสองหมื่นสี่พัน บี ที ยู น่าจะรุ่นนี้แหละ มันเขียนไว้ตรงไหนฮะ เพิ่งจ่ายไปวันนี้ห้าหมื่นกว่าบาทค่าแอร์ แอร์สามตัว
โอ้ยมันเพราะงั้นนั่นล่ะบ่นี่
ฮะ โอ้มันหายมันหลุดป่ะ โอเค อันนี้ใหญ่อยู่นะนี่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวนี้
น่าจะสองหมื่นสี่นั่นแหละ
นี่แหละแถวๆนี้แหละ
เออมันใหญ่สุด ที่แรก
นี่บ่
เออบ่แม่นที่แรกเอาหมื่นเขา เอาหมื่นแปดมันอันมันห้องมันใหญ่
ของมันใหญ่ต้องใส่แอร์ใหญ่
พอห้องโถงติดห้องโถงแต่บ่บ่แต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้ดอก
คือบอกแบบคือธนาคารเขาโลด
โอ้ ไฟบ่พอแล้ว
ไอ้หมอที่หาแอมจักสิพอหรือบ่พอได้ไฟนั่นก็ได้
อืม
ตัวสามสิบแอมป์
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เอ้า นำตลอดเลยนี่ นำว่าซั่นพู้นขาว ขาวมานี่เร็วเร็วเร็ว กันเดินมาขาวคน ขาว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  ขาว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  ขาวขาว มันสิหายเลยมันมาขาวมาขาวขาวขาว
ทีนี้มา
มันหยาด
เร็ว
เอ้ย
เราจะเอิ้น
คันบักนี่สิหายเลย
อยู่นี่มา อิจฉากัน
อืม
อืมคุณน่ะเพี้ยปั๊บปั๊บ เพี้ยปั๊บปั๊บเพี้ยปั๊บ พอแล้วพอแล้วไปคุณบางแห่งอ่อน
อืม มันอิจฉา
อืม
มันบ่อยากให้คนอื่น มาหา ขาวมานี่ขาวมามา หูดังมันงามงามตามันงามสุดโตเลย ลูกมัน
ช่างแต่มันเฮ็ดหน้าเนี่ย เฮ็ดอ้อนคนเป็นตาซัง
เออ อยู่เฉยๆอยู่เฉยเดี๋ยวมันขาวคักเนาะ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ